สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกมาอยู่กันที่บ้านน้องอ้อยเองค่ะ วันนี้น้องอ้อยจะมาทำเมนูอ่าต้มแซ่บร้อนๆกับบรรยากาศฝนตก อาจจะ อ่าเสียงไม่ค่อยได้ยินนะคะ เพราะว่าฝนตกแรงมาก ก็ช่วงนี้ก็คืออ่ากรมอุตุเขาก็บอกอยู่แล้วว่า พายุจะเข้าเชียงรายค่ะนี่ใส่เสื้อสองชั้นแล้วยังหนาวเลยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด องศาได้ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่เวลาสี่โมงกว่าๆสี่โมงเย็นค่ะ ก็ ฝนตกแบบนี้ออกไปไหนไม่ได้ น้องอ้อยก็ส่งสับปะรดให้อ่า เอฟ ซี ละที่ว่าออเดอร์น้องอ้อยมาก็น้องอ้อยก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ว่าอุดหนุนช่วยอุดหนุนแล้วก็ส่งเสริมรายได้ อ่า อ่า วันนี้น้องอ้อยมีเมนูนี้ค่ะ นี่ ต้มยำเห็ดฟางค่ะ ต้มยำเห็ดฟางแบบลูกครึ่ง ก็ของน้องอ้อยเนาะ น้องอ้อยเป็นคนอีสานเรามาอยู่เชียงรายก็จะมีวัฒนธรรมที่ว่าเอามาผสมผสานกันทั้งเหนือทั้งอีสานนะคะ น้องอ้อยก็เลยจะมาแกงเห็ดฟางแบบ ลูกครึ่งเนาะ เหนือกับอีสาน อาจจะ ก็เป็นสูตรของน้องอ้อยเองนะคะ อาจจะบ่คือไผก็ได้กะหรือว่าอาจจะคือบางคนที่เพิ่นทำออกมาก็ได้ เดี๋ยวจะเป็นจังไดกะ เดี๋ยวรอชมนะคะ ก็ก่อนที่น้องอ้อยจะถ่ายคลิปอะฝนยังบ่ตกฟ้ายังบ่ร้องดังขนาดนี้ก็เลยว่า ก็เออก็เลยถ่ายคลิปไปซื้อของมาละซื้อเห็ดมาละเห็นเห็ดมันน่ากิน ต้มร้อนๆกับบรรยากาศอึมครึมฝนตกจังซี่นะคะเนาะอยากกินต้มยำเห็ดฟางกับข้าวนึ่งร้อนๆแล้ววันนั้นติดใจน้ำพริกข่าลุงเด่นน้องอ้อยก็เลยจะมาทำต้มยำเห็ดฟางกับน้ำพริกข่าค่ะจะเป็นหน้าตาจะเป็นจังไดอาจจะ คลิปนี้อาจจะบ่พูดเยอะนะคะเนาะเพราะว่าเนี่ยฟังเสียง โมโหท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงน้องอ้อยบอกว่าฝนตกแห้งมากเนาะน้องอ้อยจะให้เบิ่งบรรยากาศฝนตกแล้วก็อาจจะเป็นคลิปที่บ่ได้เว้าเยอะก็ได้ค่ะ อาจจะมีวิธีทำให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วหลังจากนั้นอาจจะเป็นคลิปที่แบบว่า อ่า ทำเสร็จแล้วก็กินเลยก็ได้ อาจจะมีแต่ ไม่ได้พูดเยอะเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวบ่ได้ยินเสียงเมียงดอกฟ้าร้องค่ะฟ้าร้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูค่ะ เดี๋ยวยังไงก็มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศฝนตก ฟ้าร้อง เดี๋ยวมาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เป็นยังไงโกกิ ฮะ นอนลง นอนลง ย่านฝนบอกนอน นอน บ้าน บ้านมัน ไปนอนไป เข้าไปนอนเลยไป ไปไปนอน ไปนอน ตัวนี้จะบอกยากสักหน่อยมาดิ ไปนอนเลยไป ไปไหน หยุด ไปไปนอน นี่ เอ๊ะ น้องอ้อยจีบอกยังสิละค่ะก็ มาเงี้ยนี่ค่ะ อ่าบรรยากาศฝนตกอืม ฟ้าร้องน้องอ้อยกระยานอยู่ได้จ้ะนี่ สี่โมงเย็นบรรยากาศสี่โมงเย็นเดี๋ยวเหมือนจะค่ำละ ค่ะ ก็ฝนก็จะตกเป็นช่วงๆค่ะเบิ่งน้ำน่องน้ำเออ ฝนตกแห้งกันจ้ะก็จะตกเป็นช่วงๆแต่แต่เช้าแต่แต่เมื่อคืนละล่ะค่ะ วันนี้กับวันที่แปดเนาะวันที่แปดกุมภาพันธ์ค่ะฝนตก อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำต้มยำเห็ดฟางกันเลยค่ะ ก็มาถึงสตูดิโอของอ้อยละ อ่ะแต่ว่าน้ำย่อยเป็นตะไนายค่ะเบิ้งคืนโหลดเปียกเป็นตะไนายค่ะ อ่ะ ไปดูกันเลยจ้า เปิดแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ น่า เห็ดออกมาได้ที่แล้ว ต้มยำเห็ดฟางน้ำข้นๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็หั่นผักโรยเลยค่ะค่ะ ใส่ไปเลยเปิดเลยจ้ะ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักเผ็ดจะกินกับอ่าน้ำพริกข่าเด้อจ้ะเด้อ อืม ข้าวเหนียวหอมหอมผักแพรวสะระแหน่จ้ะ หอมมาก อืมมาค่ะตักใส่ถ้วยแล้วกินกันจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วบ่ถ่าแล้วเด้อค่ะเด้อข้าวฮ้อนๆ ฝนตกๆอากาศเย็นๆ กินแล้วกินแล้วค่ะ อืมข้าวฮ้อนๆจ้ะข้าวฮ้อนๆ อืม เด้อแกงเห็ดฟางอ่ายำเห็ดต้มยำเห็ดฟางกับน้ำพริกข่าเห็ดกับน้ำพริกข่าเข้ากันค่ะ อืม หอมหอม อร่อย ข้าวเหนียวนุ่มๆค่ะหนึ่งใหม่ๆ เห็ด อืม ให้ฉันซ่อมซิมน้ำไก่ๆ อืม อร่อย น้ำพริกข่าค่ะ เผ็ด เผ็ดค่ะ เพราะว่าใส่ข่าแก่จ้ะ อากาศเย็นค่ะฝนตกช่วงนี้ เดี๋ยวเมนูน้ำเงี้ยวเดี๋ยวน้องอาจจะหาเวลามาม่อเฮ็ดให้เบิ่งนะคะเด้อน้ำเมนูน้ำเงี้ยว อืม ยังนกคำเลยจ้ะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาหาโมงพอดีค่ะ หนึ่งชั่วโมงในตะในการทำคลิปนี้ <laughs> อืม อย่างท่านผู้ชมกินน้ำแซ่บค่ะ สดน้ำฮ้อนๆข้าวนึ่งฮ้อนๆแซ่บหลาย เผ็ดอยู่เด้อค่ะเผ็ดคาห่อนคา เห็ดฟางอ่อนๆค่ะ แบบแก่ก็เฮ็ดได้แล้วค่ะ แต่ว่าแบบอ่อนมันจะกรอบเนืดๆๆดี ถ้าผู้ใดบ่มีผักครบตามนี้ก็มีต้นหอมผักผักชีใส่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเฮา ใส่ไอ้ อันยังก็ ผักสะระแหน่กับ อ่าผักแพรวอะค่ะผักผักแพรวผักไผ่เนี่ยนะมันจะชูรสให้มันเป็นเอกลักษณ์ของอาหาร อ่าต้มยำของทางเหนือขึ้นมาเลยค่ะ เหนือแน่อีสานแน่ไปหันนะคะ อืม เป็นอาหาร เกือบจะเป็นอาหารเจก็ได้นะคะถ้าบ่ใส่ปลาร้า เพราะว่ามันมีแต่เห็ดกับผักเนาะ แค่เราบ่ใส่เนื้อถึงก็อร่อยได้ค่ะ ใครที่บ่ชอบทานเนื้อหรือว่าใครที่บ่กินเนื้อก็ลองไปทำเบิ่งนะคะเด้อ ไอ้รับรองว่าสูตรนี้อร่อยแน่ๆกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆหรือเราจะกินกับข้าวสวยก็ได้ค่ะเข้ากันคือกัน อากาศเย็นๆสดน้ำมันร้อนช่วงค่ะช่วง ว่าน้องอ้อยว่าช่วงนี้ท่านผู้ชมคิดแล้วเด้นี่แม่นบ่ค่ะ แล้วว่าน้องอ้อยว่าช่วงช่วงช่วงคิดไปไกลเลยเด้นี่มื้อนี้บ่แห้งค่ะมื้อนี้บ่แห้ง วันนี้ไม่แห้งนะคะอย่าเข้าใจผิด เป็นเด็กดีอยู่เด้อ ตอนเลยกับเปรี้ยวปากเนาะ คำมาแรงมาก ไปย้ายมุมค่ะย้ายมุม ท้องท้องแล้วแล้ว ย้ายมุมค่ะ โรงเรียนเอ้ยใส่นอ เปรี้ยวปากแล้วเด้ หยอกรุ่นพี่กัน เอิ้นผู้จารย์ก็บ่ได้เอิ้นอาจารย์ก็บ่ได้เอามาเอิ้นรุ่นพี่กัน แม่นคักเนาะเรา เราพื้นเราเราพื้นกันทางพี่แล้วเนาะ <laughs> เว้าม่วนเว้าหัวกันไปเด้อจ้ะเด้อ อ่ะเอาอยากกินไปเรื่อยๆ กินหลายๆพันปีหน้ามาพอน้องอ้อยอีกคลิปปีหน้า เอ้าน้องอ้อยผู้เก่าหายไปไสสิว่าได้ปิดไปก่อนค่ะเขาจะเย็น ลาท่านผู้ชมกัน ค่ะถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้อยด้วยค่ะเด้อมื้อนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารง่ายๆซอบๆอาหารเมืองๆ ก็จะเฮ็ดเป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีเลยค่ะเด้อเพราะว่า เห็ดฟางมันมีความอร่อยอยู่ในตู้อยู่มันจะหวานถ้าต้มออกมาต้มเห็นเนี่ยน้ำเห็ดออกมาค่ะลองเบิ่งนะคะเด้อ ลองดูนะคะสูตรนี้ทำง่ายอร่อยด้วยค่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกด้วยนะคะก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ แนะนำแสดงความยินดีกับน้องอ้อยให้เขาอวยพรอย่างหลายๆอย่างกับน้องอ้อยก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณนะคะ กับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอาหารอีหยังเมนูอีหยังก็รอติดตามชมดูนะคะ อ่าช่วงนี้อาจจะ อ่าบ่ได้ เปลี่ยนสถานที่ไปทางใดไกลๆเพราะว่าเนาะยังว่านะเนาะยุคนี้สมัยนี้ไปได้ก็ต้องระมัดระวังเต็มไหนก็ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะดูแลป้องกันเนาะค่ะเนาะเป็นห่วงกันทุกคนค่ะยังไงก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมติดตามน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกนะคะเด้อค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ แซ่บๆอีกฝนตกเนาะ อากาศอึมครึม ค่ะ ลงห้องไปกินน้ำเย็นๆกัน ลาไปแล้วค่ะแซ่บแซ่บแซ่บหลายๆจกเข่าอีกก่อน ตีลมตีลม พี่เอาข้าวเหนียว ปิดก่อนพี่อ้วนไปแล้วจ้า